สวัสดีครับอยู่กับแม็กคันเร่งจมนะครับผมวันนี้ก็ ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็กคันเร่งจมนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มาเข้าด่านนะครับที่ ด่านนอกนะครับผมอำเภอไม่ใช่อำเภอด่านนอกนะจะเป็นเขตอำเภอสะเดานะพี่นะ ครับผมนี่ก็พี่นายก็จะพาเข้าด่านนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นด่านมาเลนะครับผมมาเลไทยนะนั่นเองนะครับผม อันนี้รถก็จะจอดรอเข้าด่านเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องนี่
เดี๋ยวจะพาไปตรวจโรคก่อน
ครับต้องพาไปตรวจโรคนะครับอันนี้ก็เป็นพาสปอร์ตของผมนะครับ กับบัตรประชาชนนะครับ จัดไปครับวัยรุ่นไป นี่คือหน้าด่านอันนั้น ก็น่าจะเป็นรถตู้นะครับรถตู้ของไทยนั่นเองนะครับกำลังข้ามมานะครับ อันนี้จะเป็นหัวลากนะครับของพี่สองเผาไหมสองเผาสองเผานะครับผม นะครับ นี่ ก็จะตรวจไปตรวจโรคก่อนนะครับคอยเข้าด่านนะครับ อันนี้ผมก็มาดูก่อนนะครับผมดูลาดราวไว้ก่อนเขาเรียก นะครับไป
มาทำงาน
ครับตอนนี้ก็อยู่ตรงด่านโอ้โหรถมาเลครับผม หัวลากนะครับไม่ นึกว่าหัวปลาคอ เป็นหัวปลาช่อนเลยนะครับพี่ สุดไปครับผม สุดไปครับวัยรุ่น สปอร์ต ต้องเตรียมเลย นะครับนี่สำคัญมาก พาสปอร์ตใบขับขี่นะครับผม เดี๋ยวพี่นายพาไปที่ตรวจโรคก็ตอนนี้ก็รอตรวจโรคนะครับ รอตรวจโรคนะครับผมก็ได้ใบนี้มานะครับ เอ้ยลิงเยอะชิบหายเลย พวกไอ้ลิงนะครับผม กำเลย อย่างนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยอย่าไปไกลนะครับผมนะครับลิงพวกนี้ เดี๋ยวมันจะกัดนะเนี่ย ครับนี่รอแป๊บนึง คนเยอะครับผมคนเยอะตอนนี้ก็ เนี่ยรถมาเลกำลังเข้ามาครับผม เนี่ยเครื่องตัวนี้น่าจะ400ขึ้นไปนะครับ400ขึ้นนะครับ ขนาด6ล้อนะเนี่ย ดูเลย บ้านเขา ใช้2เพลาก็พอ นี่จะเป็น10น็อตหมดนะครับผมนะครับตอนนั้นเป็นสแกนเนียนะครับผม ลิงโคตรเยอะครับผมนะครับ นี่ก็จะมีลิงมีอะไร ประมาณนี้นะครับนี่เห็นลิงไหม <laughs> เอา ถ้ามันจ้องมาครับเฮ้ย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  จะกระโดดใส่หัวหรือเปล่าเนี่ย ใจเย็นลูกพี่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าห้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะกัดนะครับผมนะครับเพราะ ตอนนี้ก็
นะครับ
ตรวจน้ำลายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรวจโรคนะครับเขาเรียกว่าตรงที่เขาตรวจโรคนะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อครับผมนะครับ ที่ด่านนะครับไปนะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวนะครับผมนะครับ
Let's go ครับผม
ก็ ตัวลงตัวโรคอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับก็เตรียม รถนะครับผม ที่จะข้ามด่านนะครับ ตรงนี้ก็ด่านสะเดาหรือด่านนอกนั่นเองนะครับ นี่ครับผมก็ต้องเลี้ยวซ้ายมานะครับผมตรงนี้ นะครับ พี่นายแกก็จะพาไปข้ามฝั่งนะครับผม เนี่ยรถก็รอข้ามนะครับ ปกติวันแบบปกตินะจะรถเยอะกว่านี้รถเยอะกว่านี้ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับผม ไปนี่รอคิวกันแบบ เยอะมากนะครับผม นี่ครับ เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ก็
หนังสือเดินทาง ไปตม.เมื่อกี้นะครับลงไปเมื่อกี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ มาสองคนนะครับ ถ้าใครขับรถสองคนก็จะทำประมาณนี้นะครับผมนะครับเวลาข้ามด่านนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม
ห้ามถ่าย
ผู้สาวสวยนะครับ
ตมสวย
สวยเกิน นะครับ บอกเลยนะครับผมถ้ามาที่นี่ก็
ตมสวย
นะครับ เจ้าพนักงานสวยมาก <laughs> นี่ครับอันนี้ข้ามยังพี่
ยัง
ยังนะครับผม
ต้องวิ่งอ้อม ริมชายแดน
อ๋อต้องวิ่งอ้อมนะครับผม
อีกประมาณ1 ปีก็น่าจะเสร็จ มันเป็นทางด่วน
อ๋อทางด่วน
เราจะไม่ผ่านตลาด
อ๋อนี่ครับผมประมาณอีก1
เออ
ปีปีกว่าเนาะ
เออ
นะครับน่าจะเสร็จตรงนี้เส้นนี้ก็เราก็จะได้วิ่งแล้ว แต่ตรงนี้ไม่ได้เข้า
ตำรวจใหญ่ก็จะวิ่งผ่านเลย
อ๋อ
จะไม่ไปรบกวนชุมชนเขตชุมชน
เนาะ
ตอนนี้ก็ยังรบกวนชุมชนอยู่
มันก็จะ ค่อนข้างจะแออัดนะตรงนั้นนะ
ใช่ใช่
ถ้าแบบ ในช่วงโควิดนะครับผมนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ประเทศไทยฝั่งนู้นก็จะมาข้ามมาฝั่งเรานะครับผม
อันนี้ก็รอตรวจโควิด
อ๋อพวกนี้รอตรวจโควิด อ๋อ นะครับผม
เราต้องยื่นใบตม3
บอยตม 3 นะครับ
ที่ให้เจ้าหน้าที่รปภ
รปภนะครับ ไป let's go อ๋อเมื่อกี้เรา รออยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าเราวิ่ง
เราต้องวิ่งอ้อม
วนนะครับผมวิ่งวนมา
นี่ก็กำลังจะเข้าพรมแดนแล้วนี่
อันนี้ก็คือพรมแดนนะครับผมนะครับพรมแดนของมาเลเซียไทย นะครับผม นี่นะครับผมก็ข้ามชายแดนมาแล้วนะครับจะเป็นประตูประมาณนี้ นะครับผมนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ มาเลนะครับยืนดักรอเราอยู่ฝั่งนู้น ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือด่านตำรวจนะครับผมของตำรวจมาเลเซียนะ เขาก็จะใส่ชุดแบบ ออกสีดำๆนะครับ มันก็แปลกๆนะ
เหมือนตำรวจไทยสิเหมือนตำรวจไทยอ่ะชุดฝึกของตำรวจไทย
นะครับ เนาะ แต่มันจะสีดำๆออกดำๆเนาะ
อืม
อันนี้น่าจะวิ่งถ่านหินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับอุตสาหกรรม นะครับ
วิ่งอะไรนะปูนขาว
ปูนขาวนะครับทำพวกเซรามิกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้ห้างเปิดเลยพี่อันนี้เป็นห้างนะครับผม
ไม่เปิดปิดละ
อันนี้ก็จะเป็นห้าง
เพราะว่ามันไม่มีคนท่องเที่ยว
อ๋อครับ
อันนี้ก็เป็นค่ายทหาร
อันนี้ก็เป็นค่ายทหารนะครับในทหารบ้านเขาจะใส่ชุดแบบ ประมาณว่าออกสี
ลายดิจิตอล
เทาๆหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ลายดิจิตอล
เนาะ เท่เท่เท่ดีครับนะครับ เมื่อกี้ใช้ปืนน่าจะเป็นพาวโวนะครับผม ปืนพาวโวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็มาถึงตรงด่านมาลีนะครับด่านบูกิตอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับถึงตรงนี้แหละ
เราจะต้องตรวจอุณหภูมิก่อน
ตรวจอุณหภูมินะครับผมผมก็จะลงไปตรวจอุณหภูมินะครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นมาลีนะครับของมาลี ก็สไตล์ก็ออกจะ แตกต่างจากบ้านเรานิดนึงนะครับ เข้ามานี่เขาอาจจะตรวจอุณหภูมิหรือเปล่า นี่ประมาณนี้นะครับผมนะครับเขาก็จะตรวจอุณหภูมินะครับ
อุณหภูมิเส้นหลักอ่ะ
ครับก็ ตรวจอุณหภูมิเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดินทางต่อครับผมนะครับ อู้นานใหญ่มากครับผมนะครับ แล้วแบบสะอาดนะครับดูแบบเหมือนจะสะอาดสะอาดเนาะ โล่งเลยนะผมว่ามันโล่งดีนะครับผม บรรยากาศบ้านเขานี่สุดยอด อันนี้เขารออะไรพี่เขารออะไร
รอเอกสาร
อ๋อ
รอฟอร์มมาเลย
เอกสารฟอร์ม
ถ้าเราไม่มีฟอร์มมาเลยเราต้องจอดรอตรงนี้ก่อน
อ๋อเรามีเนาะ
ไม่อันนี้เราหัวเปล่าวิ่งขับอ๋อหัวเปล่า
ครับตอนนี้ก็เข้าอุโมงค์เอ็กซเรย์นะครับผม เกิดมายังไม่เคยเห็นเนี่ยก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับผมนะครับเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็ยังไม่เคยเห็นนี่แหละ นี่แหละครับผมนะครับ คนเรานะครับก็ เดินหน้าด้วยประสบการณ์นะครับผมต่างๆนะครับ เจออะไรเยอะแยะนะครับนี่ แต่เราไม่ได้เอ็กซเรย์นะเพราะว่าเรา มีหัวเดียวนะครับ เอาหัวเดียวมานะครับไม่ได้ลากหางมานะครับผม ไม่ได้ใส่อะไรมานะครับ
เราจะ เอาพาสปอร์ต
นี่ครับผมครับผมก็เป็นใบสีชมพู
ต้องอย่าลืมใบสีชมพู
นะครับผมอย่าลืมนะครับ
อย่าลืม
เราจำไว้นะครับเราตั้ง
เราหัวเปล่า
เรามาหัวเปล่านะครับผม บ้านเขาเนี่ยกว้างขวางมากแบบกว้างแบบมากนะครับ เลน8 เลน 10 เลนโอ้โห อันนั้นอะไรพี่อันนี้
พอเรา
น้ำหนักเนาะ
สมมุติเราได้ตู้เอาตู้งานมาเราจะต้องมารอตรวจปล่อยตรงนี้
นะครับ ดูพี่นายแก อธิบายให้ฟังนะครับอันนี้ก็คือรถไทยมาลีหรือเปล่าเนี่ย มีแต่รถรอๆนะครับ รอๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่อันนี้ก็ถอยเข้าซองนะครับ อันนี้มาโหลดของเหรอ
ตรวจปล่อย
ตรวจปล่อยคือ
ที่นี่เป็นที่ตรวจปล่อย
อ๋อนี่ครับผม
เราก็จะถอยเข้าที่นี่แหละถ้าว่ามีสินค้ามา
อ๋อมีสินค้าอ๋อพี่ก็ต้องมาอย่างงี้ใช่ไหมถ้ามีสินค้า
ถ้ามีสินค้าเราต้องถอยเข้าตรวจปล่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีถ้าไม่มีที่ถอยเข้าเราก็จอดเหมือนเขาจอด
รอ จอดรอเนาะ
จอดรอในด่านเขาจะมาตรวจตู้ตรวจเขาที่ชิปปิ้งมาเปิดตู้ตรวจ
อ๋อ อ๋อครับผม ประมาณนี้นะครับนี่รถมาเลก็จะสไตล์
วันนี้รถไม่เยอะ
อ๋อวันนี้รถไม่เยอะนะครับนี่ก็ รถมาเลก็จะสไตล์นี้นะครับผมสไตล์ ประมาณแบบบางคนก็ไม่ค่อยจะมี <laughs> อะไรออกจะสีแดงๆบ้างอะไรบ้างเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะครับรถมาเล ก็คือมาถึงตรงนี้นะครับก็จะยื่น ใบสีชมพูนะครับ เขาเรียกว่าใบสีชมพูนะ นี่มายื่นตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ยื่นให้เขาเขาก็จะไม่เปิดประตูให้นะครับผม มันเป็นใบตรวจอะไรเกี่ยวกับรถหัวเปล่าเนาะ เกี่ยวรถหัวเปล่านะครับ เฮ้ยดิบ้านเขาเนาะ นี่ครับ
ลักษณะเหมือนใบผ่าน
ดูครับผมอลังการนึกว่าห้างสรรพสินค้านะครับ แต่ไม่ใช่นะครับผม นี่คือด่านนะครับผมด่านนะ เมื่อกี้นะครับผมก็ เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรบูกิตเนาะ
บุก
บูกิตนี่
แยกบุก
แยกบูกิตนะครับ นี่
ขายอยู่หินจัง
รถมาลีนะครับผมรถมาลีก็จะประมาณนี้
รถกระป๋อง
รถกระป๋องนะครับ นี่โอ้อีซูซุนะครับผมนี่ ตัวนี้ รถมาลีอันนี้เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปอู้ กำลังต่อแถวกันออกมานะครับ โอ้ รถยอดครับผม มีแต่ส่วนมากจะเป็นวอลโว่นะครับกับ360นะครับ เยอะนะครับ นี่เข้ามาอันนี้ก็จะเป็นป่านะครับเป็นป่าอ๋อ ผมเห็นลิงอยู่เยอะอยู่นะครับในป่าตรงนี้แหละ น่าจะเขาอนุรักษ์ไว้ครับผม ป่าตรงนี้นะครับ ผมว่าถ้าไม่ใช่โควิดน่าจะ คึกคักกว่านี้นะครับผมนะครับ เลี้ยวไหนพี่
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะครับผม
ออกมาจากนี่เราต้องเลี้ยวซ้ายถ้าไปนู่นมันเข้าในหมู่บ้าน
อ๋อมันหมู่บ้าน ครับนี่เห็นรอยรถเห็นรอยหัวลาก เยอะนะครับไป Let's go เลยครับผม ถัดไปนี่ก็คือน่าจะเป็นโรงแรมเหรอใช่ไหม
เป็นอาคารพาณิชย์
บ้านเช่า อ๋ออาคารพาณิชย์
จะเป็นร้านซ่อมมอไซค์ด้วยเนี่ย
นะครับก็ส่วนผู้หญิงนะครับ ส่วนผู้หญิงนี่ก็จะแต่งตัวออกแบบสไตล์นั่นแหละครับมุสลิมส่วนมากนะครับผม เป็นมุสลิมนะครับ โอ้
มอไซค์
อันนี้ก็คือร้านซ่อมมอไซค์นะครับประเทศ ของมาเลนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านตู้เขาชื่อ EH นะครับ โอ้ สีเผา หางสีเผาครับ โคตรโหดอ่ะ นี่
ยกได้ด้วยนะสีเทา
เนาะ อ๋อ
ท่อที่สี่มันยกได้
นี่ครับผมหางเยอะแยะไปหมดเลย โอ้หางโคตรเยอะ เพราะว่ามาเลนี่คือส่วนมากจะเป็น หางตู้เนาะหางตู้เพราะว่าบ้านเขาอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทะเลนะครับผมนะครับเป็นการขนส่งเกี่ยวกับทะเลนะครับ เพราะว่า ซ้ายขวาจะเป็นทะเลหมดนะครับผมของมาเลเนี่ยนะ ก็จะแผ่นดินจะไปสิ้นสุดที่สิงคโปร์นะครับ นี่โอ้เยอะ เราก็ต้องเลี้ยวตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว เข้ามาครั้งแรกก็เหมือนจะตื่นเต้นอยู่นะครับเพราะว่า มันเห็นอะไรเยอะแยะนะครับหลายอย่างอ๋อหินที่เขาวิ่งกันนะครับ
นี่ที่เขาวิ่งกัน พวกอื่นเอาไปทำเซรามิก
บ้านเขาเหมือนอุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์เยอะกว่าป่าไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่พวงมาลัยก็จะเป็นฝั่งขวาเหมือนเรานะครับเหมือนเราเลยนะครับ ถ้าประเทศเพื่อนบ้านก็จะมี ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นลาว เป็นพม่าไหมพม่าก็
พม่าแล้วก็เขมรด้วย
เขมรนะครับ
เวียดนามด้วย
เวียดนามอีกนะครับผม
จีนด้วย
จีนอีกโอ้นะครับ แต่มาเลใช้เหมือนเราเลยนะครับโอ้440โอ้คันนี้สวย
อันนี้คือลานพร้อม
ลานพร้อมนะครับ พร้อมอ๋อนี่ไง อ๋อเลี้ยวตรงนี้นะครับผม ตรงข้ามกับลานพร้อมเอ้าสายไฟ โอ้ป่าเข้ามาในป่านะครับ
อันนี้ลานไม้
ลานไม้นะครับผม นี่ โอ้วอลโว่370นะครับตัวนี้
SK
สวยสวยสวย CHK นะครับ
นี่เสียตรี CHK
อันนี้ก็จะเป็นซอยเกี่ยวกับรถบรรทุกค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซอยแถวนี้มีแต่คูตู้คอนเทนเนอร์เยอะมากเลย
นิคม เขาเรียกนิคมบูกิจ
อ๋อนิคมบูกิตนะครับผม เยอะมากเยอะมาก รถมาเลนี่มีแต่หล่อๆนะครับผมแบบแต่งสไตล์เรียบๆร้าน ที่เราจะมารับตู้นะน่าจะเป็น AW หรือเปล่า นี่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านตู้โอเวอร์แลนด์นะครับ นี่ร้านตู้เป็น น่าจะเป็นสารเคมีนะครับ ถังสีขาว โอ้ อันนี้ไปไหนพี่ตรงไป
อ้อมได้
อ๋ออ้อมไม่ใช่
นี่พาแม็กเข้ามาดู
อ๋อ ครับ นะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปเอาหางนะครับผม ร้านนี้นี่
เออนี่ร้านซ้าย
ก็ต้องเข้าไปเอาหางนะครับ เมื่อกี้พี่นายก็พา ไปหลายๆซอยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ก็เข้ามาเอาหางนะครับผม แกก็จะถอยทะแยงนะครับเพราะว่าตรงนั้นมีหลุมนะครับถอยทะแยงเข้านะครับผม นะครับผมไป ยังพี่ ไม่เข้าไม่เข้า อ้าวเข้าแล้วครับผม นี่ครับหางสามเพานะครับผมมันจะเป็นตัวนี้จะเป็นหางมาเลนะครับผมหางมาเลจะวิ่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม นะครับ อู่ต่อก็ไม่ใช่อู่ต่อของ ประเทศเรานะครับผมมันจะเป็น ของประเทศมาเลนะครับ ก็จะใช้ยางของ อพอลโลนะครับอพอลโล ซะส่วนใหญ่นะครับโอ้อันนี้น่าจะเป็นของจีนนะครับ ใช่หางประมาณนี้นะครับ ก็หางสับกันไปสับกันมานั่นแหละครับ นี่ก็ตู้เย็น